ทำแกงหน่อไม้แซ่บๆกินกันค่ะนานแล้วค่ะที่พลอยไม่ได้ทำแกงหน่อไม้ตั้งแต่หมดฤดูกาลหน่อไม้นะคะ แต่ไม่เป็นไรเรามีอยู่นะคะ หน่อไม้อัดถุงค่ะพลอยทำเอาไว้เนาะสมัยก่อนเขาก็จะอัดใส่ปิ๊บกันนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ สะดวกสบายไปตามยุคตามสมัยนะคะ ก็คืออัดใส่ถุงแบบนี้เนาะก็สามารถเก็บได้นานเหมือนกันค่ะ นับเวลาก็น่าจะครึ่งปีได้แล้วนะคะ คือพลอยทำไว้ตั้งแต่หน่อไม้ออกเยอะๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือพลอยทำไว้พร้อมแกงเลยนะคะฝานเรียบร้อยแล้วก็เอามานึ่งแล้วก็อัดถุงไว้ เทออกจากถุงแล้วก็มาล้างทำความสะอาดจากนั้นก็เอาไปต้มน้ำทิ้งสักหนึ่งรอบนะคะ หน่อไม้ที่เรานึ่งแล้วแบบนี้นะคะ ต้มไม่นานค่ะ ใช้เวลาต้ม ห้า นาทีถึง สิบ นาทีแค่นี้ก็จืดได้ที่แล้วนะคะระหว่างรอหน่อไม้จืดเราจะมาเตรียมผักที่จะใส่แกงหน่อไม้นะคะพลอยก็มีบวบนะคะ อันนี้ก็เป็นบวบหอม ไม่ได้ซื้อนะคะ ยายเขาปลูกเขาก็เอามาให้ อันนี้เป็นรอบที่สองและที่ยายเอาบวบมาให้นะคะ รอบแรกก็คือนึ่งใส่ปลานะคะ รอบที่สองพลอยก็เลยนึกอยากกินแกงหน่อไม้ก็เอาบวบมาแกงใส่หน่อไม้ค่ะ แต่ถ้ามีเห็ดด้วยเนาะใส่ไปด้วยกันนะคะ จะทำให้แกงหน่อไม้เรานั้นนัวอร่อย เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมค่ะ จากนั้นเอาบวบมาล้างทำความสะอาดนะคะพลอยใช้แค่สองลูก ถ้าใช้ทั้งหมดสามลูกคิดว่าน่าจะเยอะไปค่ะ ฝานบวบเสร็จเรียบร้อยหน่อไม้ที่เราต้มไว้ก็จืดแล้วนะคะพลอยก็จะเอามาเทน้ำทิ้งแบบนี้เลยนะคะพลอยต้มหน่อไม้ทุกครั้งพลอยต้องล้างน้ำเปล่าซ้ำไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหม แม่พลอยอะค่ะ แกงที่บ้านนะแม่บอกว่าไม่ล้างค่ะ คือแบบเทน้ำทิ้งแล้วก็เอาหน่อไม้มาแกงต่อได้เลย เขาบอกว่ามันจะออกรสชาติติดขมหน่อยๆเขาบอกว่าอร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเตรียมแกงกันเลยค่ะ เทน้ำใบยะนางลงไปเลยนะคะ เทให้หมดเลยค่ะ แล้วก็มาเตรียมตำข้าวเบื่อหรือว่าเครื่องแกงนะคะพลอยจะใช้พริกแห้งเหมือนเดิมค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบสอง เม็ดนะคะ จากนั้นก็ใช้ข้าวเหนียวค่ะ ที่แช่น้ำเอาไว้จนเปื่อยนุ่มแล้ว สอง หยิบมือค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นก็โขลกส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ หรือไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็พักไว้ก่อนเลยพอเดือดพลอยก็จะใส่ปลาดุกลงไปด้วยนะคะ จะได้นัวๆเนาะพลอยใช้ปลาดุกหนึ่งตัวค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยข้าวเบื่อที่เราตำเอาไว้ แล้วก็ละลายน้ำเสร็จเรียบร้อยเทลงไปเลยค่ะ คนเลเล็กน้อยนะคะ เตรียมปรุงกันเลยค่ะพลอยจะใช้เป็นปลาร้าสดนะคะโอ้ยนานแล้วไม่ได้กินบอกแล้วว่าเปรี้ยวปากสุดๆนะคะ ใส่ลงไปสองทัพพีค่ะ ต่อด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยบวบหอมที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปหมดเลย คนเลสักเล็กน้อย พอบวบสุกก็ใส่ผักได้เลยค่ะอันนี้แถวบ้านจะเรียกว่าผักจะแงะนะคะ หรือภาคกลางเขาเรียกว่าหอมแย้หรือเปล่า แต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกัน แต่ว่าแกงใส่หน่อไม้มันอร่อยมากค่ะ ผักสุกจากนั้นก็ปิดแก๊สยกลงได้เลยค่ะ ทีนี้ก็พร้อมจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุก ใส่บวบหอม ใส่ผักหอมแย้นะคะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากที่สำคัญอร่อยมากด้วยค่ะ